ฝ่ายสำนักงานคณะทำงานก็จะไป
อืม
ดำเนินการให้แล้วเสร็จให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
อืม
เพื่อที่จะให้คณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ทั้งหลายนำมาตรฐานเหล่านี้ไปเป็นกรอบในการพัฒนาหลักสูตรของเขา
อืม
อย่างที่เป็นประเด็นอยู่เมื่อสักประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมาคือเรื่องของป.บัณฑิต
ค่ะ
เรื่องนี้มันความชัดเจนเป็นยังไงครับ
ความชัดเจนคือวันนี้ เรามีหนังสือแจ้งไปยังมหาวิทยาลัยทุกแห่งที่ผลิตครูนะฮะ
ค่ะ
ว่า เราจะไม่ให้ คณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ที่รับนักศึกษาหลังวันที่ 19 สิงหา 2553
ค่ะ
ผิดนักศึกษาหลักสูตรป.บัณฑิตต่อไป
อืม
อืม
ถ้า ดำเนินการต่อไป นักศึกษาเหล่านั้นจบแล้วจะเอาประกาศนียบัตรป.บัณฑิตมาใช้ในการขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเป้าหมายสุดท้ายในการพัฒนาวิชาชีพครูที่ผมกับคณะกรรมการ
ค่ะ
หารือกัน แล้วก็เห็นชอบตรงกันนี่ก็คือ เราจะทำให้ จำนวนผลิต สอดคล้องกับจำนวนผู้ใช้ต้องการ
ค่ะ
หรือภาษาอังกฤษที่เขาใช้ก็ว่าจะทำให้
อืม
supply side มันเท่ากับ demand side
Demand side
อืม
ให้มันเกินกันนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้โรงเรียนขาด
ค่ะ
นั่นก็คือ เราจะต้องประสานกับผู้ใช้ซึ่งตอนนี้ก็ได้ดำเนินการประสานแล้วนี่นะครับว่า
ค่ะ
อีก5 ปีข้างหน้าสพฐ.ต้องการครูประถมวัยเท่าไหร่ประถมเท่าไหร่ครูเคมีชีวฟิสิกส์ครูวิทยาศาสตร์อะไรเท่าไหร่เอกชนต้องการเท่าไหร่อาชีวะต้องการครูอะไรเท่าไหร่เราก็จะให้สถาบันผลิตครูผลิตให้ได้ตามนั้น
อืม ค่ะ
สอดคล้องตามนั้น
ค่ะและในวันนี้ค่ะเราได้รับฟังมุมมองได้แง่คิดที่หลากหลายนะคะเกี่ยวกับเส้นทางการปฏิรูปการศึกษาของไทยค่ะรอบแรกเป็นอย่างไรรอบที่2นี้จะเดินหน้าอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนอกจากนี้ครูดิเรกยังได้ฝากแง่คิดเรื่องการกระจายอำนาจเพื่อการมีส่วนร่วมทางศึกษาอย่างแท้จริงรวมถึงบทบาทของ khurusapha ด้วยวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณค่ะดร.ดิเรก พรสีมาประธานกรรมการ khurusapha ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
มาถึงช่วงส่งความเห็นท้ายรายการกับวารสารวิทยาจารย์ค่ะท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับแนวทางการศึกษาไทยของดร.ดิเรก พรสีมาก็สามารถส่งไปรษณียบัตรมาร่วมสนุกกับทางรายการได้ส่งมาที่สำนักงานเลขาธิการ khurusapha ค่ะผู้โชคดี10ท่านจะได้รับการสมัครเป็นสมาชิกนิตยสารวิทยาจารย์ฟรี1ปีพร้อมทั้งรับเสื้อยืดและของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะอย่าพลาดชม True Thai Station ในสัปดาห์หน้านะคะเวที True Thai เวทีที่เปิดรับทุกความเห็นทางการศึกษาเพื่อการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงค่ะวันนี้ดิฉันอริศรากำลังเจริญลาไปก่อนสวัสดีค่ะ